อ่ะมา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 
มึงเริ่มสิมึงลุกสิ
พร้อมนะ อ่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รางวัลอะไรยังไงคะ
ค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นรางวัล Couple Best Couple ครั้งแรก
Best Couple Award
อื
ครั้งแรกของพวกเราค่ะ ที่เป็นรางวัลคู่
ม ค่ะเรียกว่าเป็นคู่ยูริที่มาแรงมาก
ขอบคุณค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่รวมใจรวมพลังทำให้เราได้รางวัลนี้กันทั้งคู่ค่ะ
อืมและตอนนี้ถือว่าเป็นคู่ที่มาแรงมากๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูก็รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณพี่วันด้วย
อืม
ขอบคุณแบงค์เดอะซีรีส์ขอบคุณโย แล้วก็ขอบคุณแฟนๆอีกเหมือนเหมือนเดิมเลย
อืม
ที่เขาสามารถผลักดันให้พวกเราได้มาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยกันค่ะ
อืมไม่ใช่แค่แฟนคลับชาวไทยแล้วนะตอนนี้เรียกว่า
ใช่
inter fan หลายประเทศเลยที่ชื่นชอบคู่เราน้องโยโกะรู้สึกไงคะ
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นไทยแฟนหรือว่า inter fan แล้วก็เอ่อแฟนๆที่จีนด้วยนะคะ จริงๆจากทั่วทุกประเทศเลยค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
อืมจะมี plan ไป inter fan ที่ fan meet ที่ประเทศไหนยังไงบ้างไหมคะ
อ่าล่าสุดที่พวกเราไปมาก็มีหลายประเทศอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีมีไปมี world tour อีกค่ะก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามชมทางเพจได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ในนั้นจะมีประกาศของพวกเราว่าพวกเรามีไปไหนทำอะไรบ้าง
อืมกับในส่วนของซีรีส์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเราจะได้เห็นอะไรกันยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ยังเป็น Secret อยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีประกาศเมื่อไหร่ ทุกคนได้รู้แน่นอนค่ะ
อืมก็จะเป็นคู่คู่เรา
ใช่ค่ะ
หนังหรืออะไรยังไงคะ
ต้องรอทางค่ายเลยค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะโดนดุกัน
อ๋อ ปีนี้หรือปีหน้า
อันนี้ยังไม่ยังไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้ค่ะ น่าจะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้น่าจะได้ทราบกันแล้วค่ะ
อ่าคือจริงๆอยากจะบอกถูกไหม
จริงๆอยากบอกมากเลยแต่ว่ามันแบบว่า
อืม
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ เดี๋ยวพวกเราเดินดู
อืม อืมคู่นี้คู่เราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ฮอตมากนะตอนนี้ชื่อด้อมอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่
อันนี้ของโยชื่อ
คืออย่างชื่อด้อมของโยตอนนี้ประกาศไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือ Yobies นะคะ ย่อมาจากโยโกะกับ Baby ค่ะ
อืม
แต่ส่วนของฝ้ายน่าจะรอค่ะอ่าเร็วๆนี้จะมีจัดงานอ่าเป็นแบบอ่า birthday party ของฝ้ายเองที่ทางค่ายจัดขึ้นนะคะ แล้วก็แฟนๆก็มากัน แต่ตอนนี้บัตรโซเอาแล้วค่ะ
อ่าเห็นบอกว่าเปิดแป๊บเดียวโซเอาเลย
บัตรโซเอาแล้ว ใช่ค่ะประมาณไม่ไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
อืม ค่ะ
ประมาณพันพันใบ
จะประกาศชื่อด้อมที่นี่ด้วยไหมคะที่งานนี้ด้วยไหม
น่าจะที่ที่งานค่ะมีที่ที่งาน
อ๋อความพิเศษจะมีอะไรบ้างในงาน
ในงานก็ความพิเศษก็อะไรที่ฝ้ายไม่เคยทำฝ้ายก็จะจะได้ทำในวันนั้นเพื่อแฟนๆค่ะ
อืม
หลายๆคนที่เขาบอกว่าอยากเห็นพี่ฝ้ายร่างนั้นร่างนี้วันนั้นก็คงจะได้เห็นกัน
เขาเห็นหลายร่างเลย
ใช่ค่ะ
อย่างโยโกะ
เป็นเป็นร่างแบบนิ่งๆคูลๆแบบที่เคยเป็นหรืออะไรแบบสวยแซ่บอะไรเงี้ยก็คงจะได้เห็นกัน
อ่า ค่ะ
อย่างอย่างโยโกะอยากเห็นลุคไหนคะ
เห็นร่างไหนคะ
อยากเห็นพี่ลี่ลี่ค่ะ จริงๆได้เห็นบ่อยแล้ว แต่ว่าก็อยากเห็นเรื่อยๆค่ะ
เอาเอาจริงๆฝ้ายฝ้ายเป็นผู้หญิงที่ปัดขนตาแน่นมากเลยนะ
แต่น่าจะเต็ม
ใช่แต่บางทีแฟนๆบอ
เออ
เออ
กว่าพี่ฝ้ายดูหล่อจังฝ้ายแบบ
ฉันจะสับปัดขนตาแล้วใช่ไหม
โยอะ
เออ
ปัดล่างปัดบนเลยบางทีติดขนตาหนามาก
แล้วตอนตอนเขา ตอนเขาพูดเราเรารู้สึกยังไงขนตาเราแบบ
อืม
แล้วบอกหล่อมาก
แต่เขาบอกว่าดูหล่อฝ้ายก็แบบขอบคุณค่ะ
อืม เรามีความเท่จากภายในหรือเปล่า
มันเป็นเพราะ เออ
อาจจะอาจจะเป็น feel take care ที่ที่หลายๆคนชอบดูแบบ
อ่า
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะในคลิปต่างๆ เราจะเห็นฝ้ายดูแลโยโกะดีมากแม้กระทั่งตอนนั่งเก้าอี้ต้องคอยแบบจับเสื้อจับกระโปรงน้องจะนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น moment ที่หลาย
เพราะว่าน้องไม่ค่อยไม่ค่อยระวัง
ๆคน
อืม
อาจจะต้องแบบดูแลกันนิดนึงค่ะ
แสดงว่าเรามี เรามี moment ให้กันค่อนข้างเยอะ
อืม
หนูยังมือใหม่อยู่ด้วยค่ะ พี่ฝ้ายก็เลยต้อง train นิดหน่อยค่ะ
เป็นเหมือนแบบว่าใช้ประสบการณ์ที่เคยเป็นนางงามเป็นอะไรเงี้ยในการที่แบบดูน้องด้วยเพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยเป็นผู้จัดการกองประกวดค่ะเราก็เลยแบบชินเคยชินซะมากกว่าค่ะ
อืม อืม
ดื้อไหมคะ
เคยชิน ไม่ดื้อค่ะน้องไม่ดื้อ
ซนไหมคะ ซนไหม
ดื้อบ้างเอาเป็นว่าดื้อบ้างดื้อบ้างก็ได้ดื้อบ้างก็ได้
เออ แล้วเวลาดื้อต้องทำโทษยังไงดีคะ
ให้อดขนมค่ะให้อดขนมแค่อดขนมก็งอแงแล้ว
จริงเหรอ
หรอ
อดนานไหมคะ
บ้างค่ะ ปกติพี่ฝ้ายไม่ค่อยไม่ค่อยให้อดนั้นหนูจะชอบแย่งพี่ฝ้าย
ป้าอาจจะชอบมีขนมไปกอง แต่วันไหนที่ดื้อก็ไม่ให้กินหยุด
อืม
ก็จะงอแง
ยังไม่เคยเห็นมีวันนั้นเลย
เออ
ก็ใช่ เฮ้ยอยู่หน้ากล้องให้เก่งบ้าง
เออ
เออ
หรือว่าพี่ฝ้ายแพ้ลูกอ้อนน้องโย
ค่ะ
แพ้ลูกอ้อนน้องโยหรือเปล่า
เขาชอบออนค่ะชอบออนชอบออนทุกคนในกอง
อืม
แล้วพี่ฝ้ายดุไหมลูก
อืม
พี่ฝ้ายดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะ ไม่มั่นใจ
อุ๊ย
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
เริ่มไม่มั่นใจ
ดุบ้างแต่ หนูไม่รู้ว่าบางทีหนูก็ หนูก็ถูๆไถๆไปตามภาษาเด็กขี้อ้อนค่ะ
อื
ส่วนใหญ่พี่ฝ้ายจะถูกเรื่องอะไรคะ
ม
กระโปรง
อืมทำไมกระโปรงมันเป็นอะไรคะ
โอ้โหใส่สั้นแล้วก็ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือบางที
ก็บอกมัน อ่า
คือ
เราก็ระวังให้ไม่ทัน
อันนี้คือห่วงหรือยังไงคะ
ไม่เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงเป็นห่วง
อ๋อห่วง
หนูมักจะได้ชุดที่เป็นกระโปรง
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้โยโกะจะใส่กางเกง
ค่ะ เออใส่กางเกง
ต่อไปป้าจะเอากางเกงซับอะยาวกว่ากระโปรง ให้ใส่ แปลกๆเอ๊ะแปลกๆแล้ว
แน่นอนแล้วค่ะอยาก อยากมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมเพราะว่าแฟนๆก็ support เราแบบเหนียวแน่นสุดๆในทุกๆเรื่องเลย
อืม
โหแฟนๆถือว่าแฟนๆ เป็นส่วนสำคัญมากเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับพวกเรามากๆ ที่ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหรือทำอะไรแฟนๆจะคอย support พวกเราเสมอ ขอบคุณทั้งไทยแฟนแล้วก็ inter fan มากๆนะคะ ก็อย่างที่เคยบอกว่าที่บอกว่าตั้งใจรักก็ตั้งใจจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณจริง ๆ ก็พวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้กับแฟนๆได้ชมได้เห็น ได้หายเหนื่อยได้ชื่นใจกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปนานๆค่ะ
น้องโยโกะขา
ค่ะของโยก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ที่คอยเฝ้าดูการเจริญเติบโตของหนูแล้วก็พี่ฝ้ายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มอบความรักแล้วก็โอบกอดพวกเรามาเป็นอย่างดีค่ะ สัญญาว่าต่อจากนี้พวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดเหมือนเดิมค่ะ
แบบเริ่มขอบคุณกันแล้วกันไหมเพราะว่าแบบก็แบบทำงานอะไรด้วยกันมาจนแบบ
เราขอบคุณกัน
บ่อยค่ะ
บ่อยมาก อย่างฝ้ายก็จะข่อบคุณน้อง
ใช
ไม่ว่าจะแบบจบซีซั่นเนาะ จบซีซั่นจบเรื่องนี้ fan meet ครั้งแรก หรือทุกทุกอย่างเราจะคอยขอบคุณกันและกันเสมอ ไม่ว่าเรื่องอะไรคอยเป็นกำลังใจให้กัน อาจจะมีหยุมกันบ้าง แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า <laughs> เราก็ดีกันค่ะ เราก็ดีกัน เราไม่ เราไม่เคยทะเลาะกันเนาะ ไม่เคย ส่วนส่วนใหญ่จะมีงอนกัน
อืม
งอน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 นิดนิดหน่อยหน่อย
ใครง้อใครคะ
ใช่
ๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ้ายแหละ อยู่แล้ว อยู่แล้ว เพราะว่าแต่บางทีฝ้ายก็ ส่วนใหญ่เขาอาจจะงอนเองแล้วหายเองเพราะฝ้ายไม่รู้
จนหนูงอน
ที่บอกว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆอ่ะ
หนูงอนเรื่องใหม่แล้วพี่ฝ้ายค่อยมารู้ว่าหนูงอนเรื่องเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่งอนซ้อนไปแล้ว
ใช่แต่ว่าฝ้ายก็มาเก็บเก็บทีเดียวว่าอ๋องอนเรื่องนี้ขอโทษเรื่องนี้นะขอโทษเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
รอบแรกเอาขนมง้อไหมเพราะว่าเราทำโทษด้วยขนมเราก็ต้องง้อ
โอ้แต่ฝ้ายไม่รู้จริง ๆ นะ
อืม
ไม่รู้คือแบบ เอ้างอนเหรอ ตอนไหนอ่ะ
อ๋อ
เขาก็จะแบบเขางอนจริงจังด้วยนะประเด็นน่ะ แต่ทุกคนรู้หมดเลย แต่ฝ้ายไม่รู้ งอนร้องไห้ก็มี
หุย
เอออุ๊ย ต้องไปจับขยายหรือเปล่า
เออ
ไม่อันอันนั้นคือแรก ๆ ที่เรายังไม่ค่อยได้สนิทกัน ก็คืออาจจะไม่เข้าใจกันบ้างว่าแบบ บางทีฝ้ายก็บางทีไม่ค่อยพูด บางทีเหนื่อยเราก็ไม่อยากพูดแต่เขาก็จะแบบเอ๊ะทำไมพี่ฝ้ายไม่พูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ฝ้ายไม่รู้ว่าฝ้ายก็เอาก็เหนื่อยฮะ แต่เราเข้าใจกันแล้วหลังหลังๆที่เราได้ทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ย
ไปรู้ใจกันแล้วเนาะ
แต่ว่าฝ้ายยังจำผิดอยู่นะว่าเขาชอบชอบกินอะไรนะมัทฉะลาเต้เหรอ
อ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะเนี่ย
เนี่ย น้อง
อันนี้งอนอีกปะเนี่ย
ยังไงลูกโยยังไง
คือ
โอ้ตายตาย
อ้าวฝ้ายจำได้เป็นชา
คุณแม่
ตายตาย
เขียวอ่ะ
อ่ะเอางี้ลูก
ตายตาย
เออ
บอกผ่านสื่อเลยแล้วเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายผลพี่ฝ้ายดูพี่ฝ้าย
เอออ่ะ เออ
มันก็คือชาเขียว
ได้กดย้อนดู
พูดพูดให้
ปะ
ชาคีเออ
ไม่เหมือนพูด
พูดให้
ใช่
ให้พี่ฟัง
ฟังเลยหนูชอบกินอะไร
คือมันไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อไม่เหมือนอ๋อ
อ่าเอา อ่า
คือน้ำที่หนูดื่มมันคือโฮจิชะ แต่พี่ฝ้ายชอบบอกหนูกินมัทฉะลาเต้
อ่ะมันก็ชาชาเหมือนกันน่ะ
อ๋
มันต่างกันยัง
อ๋อ
อ
ไงมันต่างกันยังไงคะ
มัทฉะกับโฮจิชะมันไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไง
เออ
โอเค
อ่าเอาล่ะ
โคใช่ค่ะ
อืม
อะไรนะ ต่างกันแค่ชื่อ
มันจะเข้มกว่า มันคั่วไม่เหมือนกัน
โอเค
แล้วพี่ว่าพี่ฝ้ายซื้อผิดตลอด
อะไรใหม่
อุ๊ยไปประกาศกลางแฟนมีตเลยว่าโยชอบกินมัทฉะลาเต้
สั่งผิด อ้อ เออ
ตอนนี้ก็คือกินกาแฟ
เออสรุปโยชอบอะไรคะ
โฮจิชะ
เอ
อ่าพี่ฝ้ายรู้
อ
พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายน้อง
ยังว่าน้องชอบอะไร
มัทฉะลาเต้
ชอบอะไร
นั่นไง
เดี๋ยวก็ลืมใหม่
เดี๋ยวก็ลืมไป
นั่นไง
ค่ะก็
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนไปกินอันนั้นแทน
เออ
แต่หนูจำไม่ได้จริงๆนะแต่หนูหนูหนูจำได้ว่ามันแบบมันเหมือนกัน
อะโคจิชะ เออมันคล้ายๆกัน มันเหมือนกันอ่ะถ่ายรูป
มันก็คือฉาฉา